เดี๋ยว คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วเฮาได้ม้วนให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็เกิดปัญหา ตอนม้วนก็ไม้ตอกซั่งเฮามันสั้น บ่ถึง ม้วนบ่ถึง เฮาก็ได้ทำการใส่ไม้ที่มาต่อ มาเสียบต่อพี่น้อง เสียบต่อขัดไว้ให้มันถึง แก้ไขไปแล้วเรียบร้อย ไม้ตอกเฮาม้วนบ่ถึง ต่อมาขั้นตอนต่อมาก็เป็นขั้นตอนเฮ็ดหู เฮ็ดหูนี่ บางเทื่อก็บางคนก็เพิ่นก็เฮ็ดเป็น เพิ่นถักหางสิงเอา ใส่ฟางแข็งๆ ที่ฟางรัดของแข็งๆ มาเฮ็ดถักหางสิง ซึ่งเฮาก็เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง หน่วยก่อนๆ เฮาก็เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ถักหางสิง แต่ว่าหน่วยนี้เฮามาเฮ็ดแบบใหม่พี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ ก็ใส่เชือกไนลอน เชือกไนลอนเส้นประมาณนี้แหละพี่น้อง มาแล้วก็มาตัด มาตัดเชือกไนลอน เอามาแปะ ตัดมาได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็เอามาแปะใส่ แล้วก็ใส่ไนลอนเขียวน้อยๆ เนี่ย นี่ รัดไว้ รัดไว้ รัดไว้ซื่อ รัดใส่กับตอกซั่งไว้ซื่อ ซึ่งก็เคยเฮ็ดคือกันนี่ก็ได้ แต่ว่าก็อยู่ดีคือกัน สิให้มันขาดก่อนบ่ขาดพี่น้อง มีแต่กะต่าขาดก่อน หูรุ่นนี้ก็ได้ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ นี่ หูที่หนึ่งเฮาเฮ็ดแล้วไป บัดนี้หูที่สอง หูที่สองเฮาก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ เฮาก็จูดปมเชือกนี่ละไว้ จูดปมเชือกไว้ แล้วก็สอดเชือกเข้าไปจั่งซี้ล่ะ สอดปมเข้าไปทางใน เฮาก็แทกจากนี้ จากนี้ขึ้นมานี่ก็นับด้านนี้กับด้านที่เฮาเฮ็ดแล้วให้มันเสมอกัน ให้มันได้ท่อกันพี่น้อง ให้มันได้ท่อกัน แล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดเลย เฮาก็มาเฮ็ดตรงกลางนี่แหละนะ นับมาจากมุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ เอามาเอาเส้นนี้ ข้างนี้ก็คือกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮาก็มาเอาเส้นนี้ เอาใส่วางกลางนี่ เป็นสิ ประมาณนี้ บัดทีนี้เฮาก็สิมาถักให้มันติดกับตัวนี้ แล้วก็มัด มัดปมเชือกนี่แหละ ให้มันอยู่ซะก่อน โดยที่มัดบ่วงหูดคือเก่าหั่นล่ะ สอดเข้าไป ถักใส่ เอาถักแบบเดียวกันละ ประมาณนี้ มาถักให้มันอยู่ล่ะพี่น้อง เฮาก็รัด รัดจั่งใดมันสิอยู่ เฮาก็เฮ็ดเอา ให้มันอยู่ ให้มันติดกับตัวนี้ล่ะ ก็ถักให้อยู่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่ เฮาก็ถักไว้ มันบ่เห็น มันถักยาก มันสอดยาก แรกเฮาก็เอาจั่งซี้ซะก่อน มุมกล้องก็อาจสิบ่เห็นดีปานใดพี่น้อง มัน คันเฮาเฮ็ดเองมันเป็นซี้ คันบ่มีผู้จับกล้องให้ บ่มีผู้จับกล้องให้ กล้องเฮาเลยติดไว้แบบนี้ คันสิเอาตั้งไว้แล้วมาเฮ็ดก็พี่น้องก็ว่าบ่เห็นดี เฮาก็เลยได้เอาเฮ็ดแบบนี้ให้ บางเทื่อมันก็บ่ตรงดีปานใด แล้วก็พยายามยัดติดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เวลาเฮาดึง เฮาก็อย่าดึงแฮงหลายเด้อพี่น้อง คันดึงแฮงหลายนี่ ตอกซั่งสิขาด เพราะว่ามันเฮาเอาไปเกี่ยวกอดตอกสั้นไว้ เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ว่าก็อยู่ดีคือกัน แบบนี้ก็อยู่ดีคือกัน มีแต่กะต่าขาดก่อน <laughs> โอ้ มันบ่ค่อยขาดดอก เก็บเห็ดเก็บหยังนี่บ่มีปัญหาดอก สำหรับด้ายก็เฮาเฮ็ด สมมุติเฮาแทงเข้าไปมันได้นั่นเฮาแล้วเฮาก็เสียบนั่นไว้เลย ด้ายก็ได้ ด้ายมัน ส้นด้ายที่เฮานั่น ก็เสียบถักไปถักมาไว้ให้มันอยู่ แล้วก็ แล้วด้ายก็เบิดพอดี สุดด้ายพอดี ด้ายกับก้นเข็มมันก็บ่พอดีกันพี่น้อง ก้นเข็มมันฮูน้อย ด้ายมันเส้นใหญ่เด้ มันก็เลย อ้าว เอาไปจูดไว้ ประมาณนี้แหละ ใส่ด้ายอีกก่อน ด้ายมันหมด เอาเสียบจักสองสาม ยักจักสองสามยาน มันดีละ คันเฮาเฮ็ดได้คืออันนั้นล่ะก็ เฮาก็สอดสำหรับถิ่มด้ายเลยพี่น้อง เฮาก็สอดนี่แหละ สอดใส่นี่แหละ สอดใส่เชือก ใส่ด้ายที่เฮาถักไว้นี่แหละ สอดไกวไปไกวมา เดี๋ยวมันก็อยู่เอง บ่ต้องย้านว่ามันสิหลุด รับประกันว่าบ่หลุด เฮาจูดปมมันรัดไว้เอา นี่ ส่ำนี้พอแล้ว สอดกลับไปกลับมาแล้วก็จูดปมโลด เฮาจูดปมไว้มันสิบ่ไหลดอก นี่มันก็แล้วไปละข้างหนึ่ง ยังอีกข้างหนึ่ง จึ๊บ มานี้คือกันล่ะพี่น้อง ดึง ดึงฮัดใส่กัน ตามที่จริง คันแล้วกะต่าหน่วยนี้ล่ะ เฮาเคยเว้าว่าเฮาสิเฮ็ดกะต่าลายอีหลงให้พี่น้องเบิ่ง สิสานเป็นกะต่าลายอีหลง แต่ว่าพอเฮาไปหาไม้ตอกแล้ว <laughs> มันตอกซั่งบ่พอพี่น้อง ตอกซั่งบ่พอ ก็เลยมีปัญหาว่ากะต่าลายอีหลงนี่ สิได้สานให้พี่น้องเบิ่งพร้อมบ่ซั่นเด้ เพราะว่าตอกซั่งไป มื้อเช้านี่ไปจักเบิ่งแล้ว โอ้ย มันละบ่พอ มันสิได้หาไม้ใหม่อีกก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนว่ามันสิได้สานกะต่าลายอีหลงบ่ หรือสานกะต่า สานอันใด แต่ว่าสำหรับกะต่าอันแบบนี้ กะต่าแบบสานอยู่นี่ ถ้าไม้ตอกก็พอ ตอกซั่งก็พอ ตอกอันนั้นก็พอ ตอกสานก็พอ อันสานอีกก็ได้อีกหน่วยหนึ่ง หรือของลายอีหลงก็ ไม้ตอกมันอิหยังมันก็เตรียมพร้อมเบิดอยู่ ตอกสานก็พอ ตอกซั่งก็พอ แต่ว่าสำหรับกะต่าลายอีหลงนี่ ปัญหามันก็คือตอกซั่งบ่พอพี่น้อง เราต้องได้ไปหาตอกซั่งใหม่ก่อน มื้อเช้านี่ลองไปเฮ็ดผ่าตอกซั่งลองเบิ่ง มันเหลือไม้ท่อนเดียว ท่อนน้อยๆ ไปผ่าแล้วมันยังได้บ่พอ บ่ได้พอเคิ่ง ผ่าเอาแต่ติว เพราะว่าเราเฮ็ดตอกติว สิเฮ็ดกะต่าลายอีหลงนี่สิเป็นตอกติว คันตอกธรรมดาย้านมันบ่งาม คันตอกธรรมดาแบบนี้ย้านมันบ่เป็นตาเบิ่ง เบิ่งไม้ตอกแล้วบ่พอ บางทีคันหาไม้ได้ไวก็ได้ไปเอาไม้มาไวก็สิได้เฮ็ดต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่งต่อจากกะต่าหน่วยนี้ แต่ว่าคันยังหาไม้บ่ได้ก็อาจสิมีสานของลายอีหลง หรือสิสานกะต่าแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งไปซะก่อน สับวางไปอีกจักหน่วยก่อน หาเวลาไปเอาไม้ก่อน เอาไม้ก็มันเอายากพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของขึ้นเอาบ่ได้ ต้องอาศัยผู้อื่นไปเอาให้ ว่าเจ้าของขึ้นบ่ได้ ขึ้นต้นไม้ขึ้นหยังบ่ได้ ด้วยร่างกายที่บ่สมประกอบนี่ล่ะ คันแม่นจั่งใดกะพี่น้องกะถ้าเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิได้สานอันใดก่อน คันได้ไม้ไวก็สิสานลายกะต่าลายอีหลงไหลพี่น้องเบิ่งซะก่อน คือเก่าพี่น้อง พอเฮาเฮ็ดขึ้นมาได้ส่ำนี้แล้ว เฮากะมาแทง มาแข่งถิ่มส้นด้าย แทงกลับไปกลับมาเพื่อว่าสิบ่ให้ด้ายมันหลุด บ่ได้ยาก ส่ำนี้ก็พอละ จุด จุดไฟบีบปุ่มไว้นี่ สำหรับหูกะต่า หูกะต่า พี่น้อง ใส่เชือกไนลอนมามัดติดเอาซื่อนี่ล่ะ <laughs> ส่ำนี้ก็แล้ว เฮากะใส่สายพายแล้วกะใส่ คันสิใส่สายส่วนก้นกะใส่ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันกะต่ามันกะหน่วยบ่ใหญ่ มันใส่เต็มมันก็น้ำหนักมันก็บ่เท่าใด แต่หูมันนี่ก็แข็งแรงบ่แฮงละ นี่รับประกันว่าบ่หยุด สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งกะต่าเด้อพี่น้อง กะต่า หูกะต่า เริ่มกะต่าหน่วยนี้ก็ตั้งแต่พุ้นละ ก่อก้นพุ้นละขึ้นมา ตั้งแต่สานก่อก้นขึ้นมา ปลุกแจให้เบิ่ง สานขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆ จนเจ้าของม้วนปาก ม้วนปากแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดหู เฮ็ดหูแล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกะต่าหน่วยนี้ ก็มีปัญหา เฮ็ดไปก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน <laughs> โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับนี่แหละ การม้วนปากนี่แหละ เฮาไปบิดห้าเส้น คันแม่นเฮาบิดสี่เส้นก็สิพอดีบ่ได้ต่อตอก แต่ว่าเฮาบิดห้าเส้น เฮาบิดตอกห้าเส้น มันก็เลย ตอกซั่งเฮามันอยากสั้นบ่ถึง เฮาก็ได้ต่อตอกซั่ง มันบ่ถึง เฮาก็เอาเส้นใหม่มาต่อขัดใส่ ขัดใส่ไว้ซื่อนี่แหละ แล้วก็แทงส้นมันขึ้นมาฝ่ายนี้พี้ละ ก็ ละข้างนี้ก็ขัดไว้ซื่อ ก็บ่มีปัญหาหยัง สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่เพียงส่ำนี้ คลิปต่อไปสิเป็นอันใด คันมีไม้ตอก ได้ไปเอาไม้ตอกไว้ก็สิเฮ็ดกะต่าลายอีหลงให้พี่น้องเบิ่งต่อเนื่องไป แต่คันบ่ได้ไม้เทื่อก็สิได้สานแนวอื่นให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ